วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชม ไปชมสัญลักษณ์บนมือนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่หายากหรือสัญลักษณ์ที่แปลกๆที่เรามักไม่ค่อยเจอ ว่าสัญลักษณ์พวกนี้ จะส่งผลอย่างไรกับเจ้าของชะตานะครับหรือเจ้าของมือสัญลักษณ์แรกที่ผมจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะบนมือก็คือ สัญลักษณ์เจดีย์ญี่ปุ่น ที่อยู่บริเวณเนินอาทิตย์นะฮะบริเวณโคนนิ้วนาง เหนือเส้นใจขึ้นไป หรือบางท่านเนี่ยเรียกสัญลักษณ์แบบนี้เรียกว่าเส้น สัญลักษณ์มหาอุดกันภัยนั่นเอง สำหรับสัญลักษณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตามรูปที่หนึ่งนะครับที่ผมโชว์ตามภาพนี้หรือตามรูปที่สองหรือตามรูปที่สามความหมายของคนที่มีสัญลักษณ์ เส้นมหาอุดกันภัยนะฮะหรือเจดีย์ญี่ปุ่นนะครับส่งผลให้เจ้าของชะตาหรือเจ้าของมือเนี่ย เป็นคนที่มีอำนาจวาสนามีบารมี เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีบริวารค่อนข้างเยอะด้วยและเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก เป็นคนที่มีจิตใจดีเพราะว่าตัวเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีบุญเป็นทุนเดิมอยู่แล้วชีวิตจะรุ่งโรจน์นะฮะรุ่งเรือง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้แบบไม่ยากเย็นเหมือนมี คลังปัญญานะครับหรือเป็นคลัง อาวุธเลยอยู่ในตัวเองเพียบพร้อมไปหมดเลยไม่ว่าจะเรื่องของบู๊เรื่องของบุญอยู่ในตัวของตัวเองเลย เป็นสัญลักษณ์ที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับคุ้มครองป้องกัน ให้ปราศจากพยันตรายทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุเพศภัย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของสิ่งร้ายๆอ่ะไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจต่างๆคนอื่นถูกหลอกไปแต่คนพวกนี้นะฮะไม่รู้จะเป็นอะไรจะต้องแคล้วคลาดอยู่ตลอดเลยก็อย่างที่บอกนะครับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนเป็นคนจิตใจดีนะอาชีพที่เหมาะก็คือเป็นพวกของ หมอพยาบาลนะครับเรื่องของนักกายภาพบำบัดครับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าไม้ ที่คอยช่วยเหลือดูแลต้นไม้ช่วยเหลือสัตว์เป็นคนที่จิตใจดีซึ่งถ้าคุณได้ทำอาชีพพวกนี้นะครับจะยิ่งส่งผลให้กำลังบุญของคนที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกใครที่มีสัญลักษณ์เจดีย์ญี่ปุ่น นะฮะหรือสัญลักษณ์ มหาอุดกันภัยอยู่บริเวณเนินอาทิตย์เหนือเส้นใจขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่หายากนะครับและเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆเลยอันนี้คือสัญลักษณ์แรกที่ผมนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันมาถึงสัญลักษณ์ที่สองกันแล้ว สัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่าเป็นเส้นสมองสองเส้นฮะอยู่บนลายมือ พวกนี้เราเรียกกันว่า เส้นสมองสองความคิดนั่นเอง ความหมายของคนที่มีสัญลักษณ์เส้นสมองสองเส้นอยู่บนมือนี้นะฮะ ความคิดแรกเนี่ยนะครับคุณเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญอดทนเลยครับและเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบ รวดเร็วแต่บางทีมันอาจจะขาดเรื่องของ ความรอบคอบไปนิดนึง แต่ในอีกมุมหนึ่งของคุณเนี่ยนะครับคุณก็เป็นคนที่แฝงเรื่องของความกลัวความขี้ขลาดอยู่ในตัวเหมือนกันเช่นไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณวางแผนแล้วอย่างดิบอย่างดีเลย คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอยู่นั่นแหละจนมันไม่ได้เริ่มทำสักทีพอจะเริ่มทำนะครับคุณก็กังวลนู่นนี่นั่นไปหมดเลยกลัวจะพลาดแบบนั้นกลัวจะพลาดแบบนี้ทั้งๆที่คุณเนี่ยวางแผนไว้อย่างดีแล้วทำให้มันเกิดไม่เกิดเป็นรูปธรรมสักทีแต่เมื่อใดนะฮะที่เส้นสมองสองเส้นเนี่ย มันทำงานเกื้อกูลกันเมื่อไหร่เนี่ยเรียกว่าช่วงนั้นของชีวิตคุณเนี่ยจะดีมากๆเลย เพราะคุณนะครับเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดครับมีพรสวรรค์อยู่ในตัวคุณนะครับมักสามารถที่จะทำในหลายๆสิ่ง ได้กันพร้อมๆกันและมันดีทุกอย่างด้วยมีแววที่จะสามารถร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเป็นเศรษฐีได้นั่นเองเหมือนเสือติดปีกเลยทีเดียวเรามาถึงสัญลักษณ์ที่สามกันแล้วนะครับผม สำหรับสัญลักษณ์นี้นะครับเป็นเส้นสัญลักษณ์เส้นชีวิตนะครับที่มันขาดออกจากกันหรือมันขาดช่วงกันนะแสดงว่าช่วงนั้นนะคุณอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนแล้วจะมีปัญหาสุขภาพครับบางทีคุณเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่ออาจจะมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุด้วยนะจนถึงจะต้องแอดมิดหรือผ่าตัดเลยทีเดียวครับบางทีนะชีวิตคุณกำลังดีเลยกำลังอยู่ดีๆเลยนะครับพอช่วงชีวิตมันมาถึงเส้นชีวิตมันขาดช่วงพอดีเนี่ย อาจจะเกิดเหตุการณ์สะดุดอะไรบางอย่างในชีวิตทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยหักเหเลยทีเดียว นอกจากเรื่องของปัญหาสุขภาพที่ผมได้บอกไปแล้วนะฮะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของงานที่คุณทำพอช่วงชีวิตที่มันมาถึงเส้นที่มันขาดช่วงเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องงานครั้งใหญ่เลยหักเห เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพนะฮะหรือเปลี่ยนสถานที่ทำงานไปอยู่ไกลๆบางทีไปอยู่ไกลครอบครัวนะครับคุณอาจจะถูกย้ายไปต่างจังหวัด ไปที่ไกลๆหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะต้องไปทำงานต่างประเทศอีกกรณีหนึ่งนะฮะที่จะตีความได้ก็คือในช่วงที่เส้นของคุณเนี่ยขาดช่วงกันเนี่ยนะครับคุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว บางที ถ้ามันแบบ สุดเลยนะฮะบางทีอาจจะถึงกับแบบแยกทางกันเลยบ้านแตกเลยก็ได้ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะในช่วงที่เส้นชีวิตของคุณเนี่ยขาดช่วงครับต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทต้องเกื้อกูลกันครับแล้วก็ใช้สติปัญญาใช้เหตุผลใช้ความอดทนอย่างมากกว่าที่เคยเป็นนะครับอีกมุมหนึ่งเลยที่เราจะตีความได้ก็คือที่จะต้องระมัดระวังก็อาจจะเกิดเรื่องของภัยพิบัติ นะฮะที่จะมาที่บ้านคุณเลยเกิดน้ำท่วม นะครับหรือว่าเกิด ไฟไหม้หรืออาจจะถูกโจรเนี่ย ยกเขาปล้นบ้านก็เป็นไปได้เลยสำหรับความรุนแรงนะครับที่ว่ามันจะแรงมากแรงน้อยถ้าเส้นของคุณเนี่ยมันขาดออกจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้นะครับความแรงมันค่อนข้างเยอะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยแต่ถ้าเส้นมันขาดนะฮะแต่ลักษณะมันเหลื่อมทับกันตามภาพนี้ก็คือถือว่า เหตุการณ์มันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันแต่มันที่จะพอเยียวยาได้พอที่จะ กลับมา ให้มันเหมือนเดิมได้ อาจจะถูกเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับ แต่ก็รักษาได้ ตรงนี้ยังพอจะเยียวยาได้สำหรับเรื่องของใครที่บอกว่าเส้นชีวิตยาวสั้นนะฮะจะอายุยืนอายุสั้นนะครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของใครที่มีเส้นชีวิตยาว การรักษาสมดุลในชีวิตของคุณเนี่ย มันการจะเป็นรักษาสภาพปกติเนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะไม่เหมือนกับคนที่เส้นชีวิตสั้น บางทีใช้ชีวิตอยู่ราบรื่นมาอยู่ดีๆปุ๊บนะฮะชีวิตหักเหเปลี่ยนมาถึงสัญลักษณ์ที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายในคลิปนี้แล้วก็คือสัญลักษณ์คนที่มี นะครับเส้นแตกจากเส้นสมองแยกออกไปตามเนินต่างๆอยู่บนมือ แบบแรกเลยนะครับสำหรับใครที่มีเส้นสมองแยกออกไปแล้วพุ่งไปที่บริเวณเนินเสาครับบริเวณใต้นิ้วกลางเนี่ย ความหมายก็คือนะฮะคุณเนี่ยนะมีความเชี่ยวชาญนะครับช่ำชองในงานที่คุณทำเลยแหละครับจนคุณเนี่ยสามารถที่จะ เจริญก้าวหน้าในอาชีพหรือในงานที่คุณทำได้อย่างดีเลย ถ้าเปรียบแล้วเหมือนคุณเนี่ยมีโกดังสินค้านะครับหรือโกดังทรัพย์สินเนี่ยอยู่ในตัวเลย คุณภาพของคุณมีความเพียบพร้อมนะครับทั้งเรื่องของคุณภาพแล้วก็ปริมาณอยู่ในตัวเลยนะต่อไปนะครับก็คือคนที่มีเส้นสมองแยกไปบริเวณเนินพฤหัสบดีเป็นใต้นิ้วชี้ตามภาพนี้ ความหมายของคนที่เป็นมีเส้นแบบนี้นะฮะ คือคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการปกครองบังคับบัญชาคน หัวคิดของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าเหมาะที่จะเป็นผู้บริหารระดับสูงเลยแหละ คุณนะฮะ สามารถที่จะประสบความสำเร็จ ในชีวิตของคุณเนี่ยได้ด้วยฝีไม้ลายมือของคุณเองเลย ถ้าคุณรับราชการ คุณก็จะได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือถ้าคุณทำงานเอกชนเนี่ยคุณก็จะเป็นแบบระดับ ซี อี โอ เลย เป็นคนที่รักความยุติธรรมด้วย ลูกน้องมีหลายคนนะฮะบางคนชอบประจบ แต่คุณเนี่ยก็มีจุดยืนของคุณ คุณจะว่ากันด้วยผลงานแคนดิเดตคนขึ้นขึ้นไป นิสัยคุณจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เพียบพร้อมนะฮะไปด้วยเรื่องของคุณสมบัติทั้งกายวาจาใจ เป็นคนที่รักความยุติธรรมนั่นเอง คนที่มีเส้นสมองนะครับและมีเส้นแยกออกไปบริเวณเนินพุธ นะครับใต้นิ้วก้อย คุณนะครับจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องของการค้าการขาย มีวิสัยทัศน์ที่ดี ไม่ว่าจะเรื่องของแผน เรื่องของคน เรื่องของพลังขับเคลื่อน คือคิดนะครับ แล้วก็วางแผน แล้วก็ลงมือทำปฏิบัติออกมานะครับ ได้ผลสำเร็จออกมาจากงานที่คุณวางแผนเอาไว้ โดยใช้ประสบการณ์นะฮะและกลยุทธ์ของคุณเนี่ยครับ คุณจะผสมผสานทุกอย่างเนี่ย ได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายก็คือ ผลงานของคุณเนี่ยหรือองค์กรของคุณเนี่ย จะประสบความสำเร็จ คุณสามารถที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเส้นสมองที่แยกออกไปนะครับ พุ่งไปบริเวณเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะครับ ตรงนี้นะฮะคุณจะเด่นในเรื่องของ ความมีชื่อเสียง เกียรติยศ การเป็นที่ยอมรับของสังคมในวงกว้าง คิดอะไรนะคิดไกล คุณนะครับมีแผนงานที่เป็นขั้นเป็นตอน มีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีทรัพย์สินเงินทอง ได้ด้วยมันสมองของคุณเอง เป็นไงบ้างฮะสำหรับสัญลักษณ์แปลกๆนะฮะที่หายาก สี่ อย่าง ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ลองไปเช็คของคุณดูว่ามีสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยใต้คอมเมนต์นี้นะครับ เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ